มาอีกแล้วมาอีกแล้ว สวัสดีครับลูกค้า ร้านชัยประสิทธิ์ออโต้ครับคุณลูกค้า สวัสดีครับคุณลูกค้า ร้านชัยประสิทธิ์ออโต้นะครับ วันนี้จะพาคุณลูกค้ามาดูพรม ห้าดี เก้าดี ใน Toyota Sienta นะครับ Toyota Sienta นะครับ นะฮะ พรม ห้าดี เก้าดี ครับคุณลูกค้านะครับ นะฮะถ้าผมอยู่ที่ร้านก็จะได้ดูรีวิวกันสวยๆแบบนี้ละครับ แต่ แต่บางทีไม่ได้อยู่ก็จะไม่สามารถรีวิวให้ได้ ก็จะได้เป็นแค่รูปภาพธรรมดานะครับ ตัวนี้ Toyota Sienta ครับคุณลูกค้านะครับ ช่วงนี้สีกาแฟขายดีครับ วันนี้เป็นวันของสีกาแฟนะครับ ลูกค้าเบาะสีดำครับคุณลูกค้า ลูกค้าเบาะสีดำเลือกพรม ห้าดี เก้าดี อ่าเป็นสีกาแฟแล้วก็ตัดด้วยใยกุชชี่สีครีมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้ามาดูแถวสองของเซียนต้านิดนึงตัวเนี้ยนะครับ นะฮะ เรามาดูแถวสองนิดนึง ตัวนี้ของเราจะเป็นชิ้นเดียวยาวเลยนะครับ จะไม่ตัดจะไม่ต่อนะครับ เป็นแผ่นเดียวเลยนะครับ ป้องกันทราย ป้องกันฝุ่นลงระหว่างรอยต่อ แล้วใยกุชชี่ที่เราจัดให้คุณลูกค้าเนี่ยของเราเนี่ยเราจะปูให้เต็มนะฮะ เราจะไม่แบ่งครึ่ง นะบางเจ้าจะแบ่งเป็นสองชิ้นซ้ายขวา แต่ของเรานี่ให้เป็นแผ่นเดียวยาวไปเลย นะครับผมคุ้มครับมาติดงานที่ร้านนะครับ คุณราชันก็ติดตั้งนะฮะเช็คความละเอียดเรียบร้อยนะครับ ดีไม่ปล่อยออกจากร้านครับ นะฮะต้องเรียบร้อยทุกคันนะครับ คุณลูกค้านะย้ำนะครับ งานต้องเรียบร้อยทุกคันปักหมุดให้เรียบร้อยนะครับ เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะลูกค้าชอบมากเลยครับ แถวสองกุชชี่ไปดูใน บางร้านมาเนี่ยให้เป็นพรมดักฝุ่นหรือว่าเป็นใยเนี่ยบางทีให้แค่สองชิ้นซ้ายขวาจะไม่ให้เป็นชิ้นเดียวนะครับอ่านี้เรามาดูแถวสามพอเรายกเบาะแถวสองขึ้นครับ ดูความละเอียดของเนื้องานได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ ต้องบอกคุณลูกค้าว่าทำยาก นะครับ ถ้าใช้อ่าไม่ใช่เครื่อง เป็นเครื่องตัดนะครับ ใช้มือตัดตัวนี้จะทำไม่ได้เลย ต้องบอกคุณลูกค้าเลยทำยากมากนะครับ นะฮะละเอียดมากนะครับของเซียนต้าแถวแถว ใต้เบาะแถวสองนะครับผมนะฮะคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับนะฮะ คุณลูกค้าดูได้เลยครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นชิ้นท้ายนะครับผมปิดหลังเบาะให้เหมือนเดิมนะครับคุณลูกค้าคือถ้ามามาซื้อของกับมาซื้อพรม ห้าดี กับที่ร้านเนี่ย นะฮะต้องบอกคุณลูกค้าเลยว่าเราให้เต็มนะครับร้านอยู่ไหนครับร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราครับทุกคลิปครับร้านตั้งอยู่ในห้างบิ๊กซีรามอินทราถนนรามอินทรานะครับคุณลูกค้า นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับอยากได้งานดีๆสวยๆเชิญนะครับต้องชัยประสิทธิ์ออโต้เท่านั้นครับคุณลูกค้า